มาต่อกันที่คู่หวานของวงการบันเทิงกันบ้างดีกว่า คือคู่นี้เนี่ยเขาไม่ค่อยชัดเจนในสถานะ แต่ความหวานเนี่ยกระจายแผ่ฟุ้งเต็มโลกโซเชียลเลยสำหรับคู่
แหมเออ
ลุงลิงใหม่ ดาวิกา แล้วก็เต๋อ
ค่ะ
ฉันทวิชช์นะคะ โอ้โหถึงแม้ว่าความหวานเนี่ยจะน้อยไปสักนิดนึง
อืม
แต่ก็ยังมีความหวานให้เราได้ติดตามกันอยู่นะคุณ
เออ ค่ะ
และล่าสุดพอกองทัพสื่อมวลชนเนี่ยเจอฝ่ายชาย ก็ไม่พลาดที่จะอัปเดตถึงสถานะความสัมพันธ์ของคู่นี้หนุ่มเต๋อจะว่ายังไงไปฟังจากปาก พร้อมกับเผยถึงเรื่องความแซ่บของสาวใหม่ ที่ถ่ายรูปลงใน Instagram เนี่ยเป็นรูปชุดว่ายน้ำอ่ะเต๋อว่ายังไงห่วงหรือเปล่าไปฟังจ้ะ
เออ
ก็ก็ไปเรื่อยๆอะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับครับ
ขอเป็นแฟนยัง
โอ้ย
อุ้ยดูเต๋อทำหน้าดูเต๋อทำหน้า
ไม่ยังยังครับก็ค่อยๆเรียนรู้กันไป
เต๋อ
ช่วงนี้น้องน้องใหม่ไปทริปบ่อยได้มีไปกับเขาบ้างไหมคะหรือว่าเขาไปกับเพื่อนอย่างเดียว
ไม่รู้ตอบไง เขาไปกับเพื่อนครับแล้วก็แบบ
ไม่มีติดสอยห้อยตามอะไรไปเลย
เขามีชวนเราบ้างไหม
อ๋อไม่ไม่ได้ไม่ได้ติดสอนไม่ตามไปครับ
ไม่มีชวนเลยหรือว่าไม่ว่าง
ก็ก็เขาก็อยากไปพักผ่อนกับเพื่อนก็ให้เขาไปอยู่กับเพื่อนดีกว่าผมว่าครับ
ชุดว่ายน้ำเซ็กซี่มาก
อ๋อน่ารักดีนะครับผมว่าเป็นชุดว่ายน้ำที่ก็เป็นส่วนผสมระหว่างความสวยและความน่ารักครับห่วงไหมเหรอครับไม่ไม่ห่วงนะครับเพราะว่าผมก็รู้สึกว่าเขาสามารถดูแลตัวเองได้ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็เขาก็ผมว่ามันก็ไม่ได้เซ็กซี่อะไรนะครับไม่ได้เซ็กซี่มากอะไรเงี้ยผมว่ามันก็อยู่ในระดับที่เอ้ยน่ารักดีอะไรเงี้ยน่ามองเขาส่งให้ดูพร้อมกับทุกคนนั่นแหละครับใน Instagram ใช่ครับ
อ
อื
มก็สรุปทั้งสวยทั้งน่าร
มชัดเจน เขาบอักว่าก็น่ารักดี
ก เซ็กซี่ด้วย
คือถ้ามองในมุมเต๋อเนี่ยยังไงเต๋อก็ต้องตอบอยู่แล้วว่าน่ารักทำอะไรก็ดีไปหมดนะสำหรับคู่นี้
อืม ค่ะ เอ อ
คือเป็นคู่ที่ค่อนข้างจะหวานน้อยแต่หวานตลอดแล้วหวานแบบสม่ำเสมอด้วย
ใช่เออ
ส่วนสถานะความสัมพันธ์ก็ยังสม่ำเสมอ คือยังไม่ชัดเจนว่าเป็นหวานใจว่าเป็นแฟนหรือเป็นอะไรกันตอนนี้ก็เป็นพี่น้องที่สนิทกันไปก่อน
อ้อ อืม
แต่ว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้กันดีแหละว่าดีกรีความหวานของคู่นี้เนี่ยไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอนนะจ๊ะ
เออ ความรักคู่นี้ก็ดีนะจ๊ะ ลุ้นดีสนุกดีนะคะ
ใช่ค่ะ